รถคันนี้ก็เกิดมาเพื่อฆ่าลุงกำนันและดันกันลุงตู่ สวัสดีจิก่อ แม่งติดเครื่องในห้องแอร์ พามาดูเวฟไฟเลี้ยวบังลม ลมเองคันหนึ่ง แน่เขาบอกรถลูกโต รถอะไรยัดลูกโตไม่ได้เห็นจัดเฮงวันจัดให้เป็นไง แต่ละคนที่ดูใน TikTok มาแล้วแล้วมาดูคลิปนี้เห็นป่ะเร่งสถานรอบสูงหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยรอบไม่มีสั่น ครับเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูรถคันนี้ก็เกิดมาเพื่อฆ่าลุงกำนันและดันกันลุงตู่ แหม เดี๋ยวผมจะพามาดูว่า detail รถคันนี้เป็นคันขี่เล่นเลยจริงๆแล้วจะจัดทริปหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านนกเพนกวิน จะไปกับลุงลุงกำนันแล้วก็เอ็มซิ่งอะไรเนี่ยไม่กี่คนเนี่ยไปเที่ยวเมืองกาญกันเดี๋ยวทำทริปไปดูนี่รถคันนี้รถผมเอง ผมขี่เองเนี่ยขี่สนุกสนุกไว้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า Gps นะครับแต่เน้นว่าหนึ่งเลยครับมันต้องขี่ใช้งานได้จริงสตาร์ทมือได้แล้วก็ไม่สั่นสะท้าน นะเนี่ย บอกรถอะไรใส่ไม่ได้ได้ไง อ่า มา เดี๋ยวพามาดูว่า detail รถคันนี้มีอะไรบ้าง ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวนักเลงมา รถคันนี้มันเริ่มต้นจากเป็นชุด kit เล็กๆก็คือเป็นประกับ อาร์ เอ็ม ดำ นะครับรัดด้วยปั๊มบนลอสซี่แต่อันนี้เราจะเปลี่ยนก้านลอสซี่ก้านจะแปลกๆป่ะอันนี้เขาเรียกว่าก้านโคเก้นมีรูนี้ก้านโคเก้น ฝาแอนฝาดีเทลหน้าสีเขียวรัดด้วยกระวาวเขียวนี่ ซึ่งถามว่าทำไมเป็นเปลี่ยนก้านลองมาดูมุมนี้ครับ มันจะได้ smooth smart smash กับมือคลัตช์ ที ดับเบิลยู นี่เป็นไงตัวสั้น อ่ะเนี่ยให้ดูแบบตัวยาวๆอ่ะเป็นไง มันจะไม่ล้นจิโก้นี่ ครับอันนี้เป็นปลอกมือแถซ้ายขวา นี่เลย ครับแล้วก็ ชุดหน้าก็จะเป็น เป็นชุดจุ๋มจิ๋มครับอันนี้เป็นจานโมโตทู รัดด้วย spacer งานมือโมโตทูเขาเป็นตัวเดียวกับลุงกำนันนะครับเพราะลุงกำนันก๊อปผมมา แล้วจะเป็นตัวเดียวกับลุงกำนันเนี่ยเนี่ยลุงกำนันเนี่ย นั่นก๊อปผมมาก็เลยคล้ายๆกันเป็นจานโมโตทูดินได้ อันนี้รัดด้วยอันนี้เขาเรียกว่า เต่า เป็นปั๊มสุดฮิตครับมันปั๊มเต่าเนี่ย สลักทองจุ๋มจิ๋มหน่อยก็รัดรัดวาล์วปักไปด้วยไล่ลมเขียวเหมือนกันคุมโทนเขียวครับ วาล์วสตาร์บัคสีเขียว เนี่ย สีเขียว เนี่ย แต่อย่าเพิ่งโฟกัสนี้นะเดี๋ยวจะไปไล่น็อตอีกทีหนึ่งเพราะว่าขาปั๊มตัวนี้แลจะแบบว่า เกี่ยวไม่ค่อยสวยอันนี้ให้ดูคร่าวๆไปก่อน นี่ตามมาด้วย ทรง เอ ลายหมากรุกนี่นี่มีถ่วงด้วยติดถ่วงด้วยนี่ล้อแพงบางทีก็ต้องถ่วงนิดนึงครับหน้าสักหน้าสั่นแก้ไขได้ ตัวนี้เป็นตัวสีปีศูนย์แปดมันก็จะสีอ่อนลงหน่อยนะครับตัวรถสีเข้มแล้วก็จัดโทนสีอ่อนมา ให้มันดู smooth smart smart เนี่ย มาเลย แล้วก็จะมี ชุดของชุดกันสะบัดสังเกตง่ายๆครับใครเป็น เอฟ ซี สุพรรณจะรู้ว่าผมชอบไม่ว่าจะเป็นรถแข่งรถขี่เล่นก็จะมีกันสะบัดเพื่อความปลอดภัยเพราะรถมันแรงครับที่โข เออก็จะเป็นสกอต ทองล้วน ชุดบนก็จะมีประมาณนี้ นะครับรายละเอียดก็พอสมควรแล้วก็จะมาที่ตัวเรือนเครื่อง ขอแอคหน่อยอะจิโก นี่เป็นหกแปดชักเกตสี่วาล์วใส่เสื้อหล่อเพราะมันเท่ อ่าแน่ไม่ชอบมีประเก็นไงแล้วผมประเก็นแผ่นเดียว นี่เกิดมาเพื่อฆ่าลูกกำนันโดยตรง เนี่ยเครื่องยนต์ตัวเนี้ยหลังจากที่เห็นแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีการไม่มีการสั่นสะท้านลดการสั่นสะท้านบางครั้งเรา modify เครื่องยนต์นะครับ เราเราจะไปบีบเครื่องยนต์เล็กให้มีความเร็วเยอะบางครั้งมันมีเรื่องของความละอัดนะครับความจัดจ้านของการบีบเครื่องยนต์เนี่ยมันทำให้เกิดการสั่นสะท้านแต่ถ้าเกิดจะทำรถเองขี่ใช้งานเองหรือว่าเป็นสไตล์รถไฮโซไฮโซนู่นจอดจอดเรียงคิวอีกสามสี่สามสี่หน่วย มันก็ต้องทำเครื่องยนต์ไปในแนว standard ซึ่งอาจจะเป็นรถซีซีเยอะนิดนึงนะเราขี่รถยนต์น่ะรถซีซีเยอะมันมีพลัง บางครั้งรถซีซีน้อยแรงได้ครับแต่เราต้องบีบฉะนั้นผมก็เลือกเครื่องยนต์บล็อกนี้ที่ทำชุด kit ที่ขายโคตรดีอ่ะเพราะว่าจิโก้ที่รถอะไรก็ชอบแล้วก็รถรถเบาเนี่ยไม่ต้องถามรถเบาไม่ต้องถามเฟี้ยวเฟี้ยวนี่ก็เป็นหกแปดชักเจ็ดสี่วาล์วพร้อมชุดคลัตช์มือ เอช ทู ไงเครื่องมือทูเอาอยู่ ทุกแรงมาพูดอย่างนี้ แม่เมื่อกี้เบิ้ลเครื่องจะแตกยังจับได้เลยเป็นไงเป็นไงมึงจับตรงนี้สิเพราะมึงจับตรงนี้ตัวตรงมันนะมึงจับตรงนี้เนี่ยร้อนน้อย ไอเนี่ยเป็นตัวก็เป็นตัว ตัวที่เราให้ลูกค้าใช้แล้วเราก็ใช้เองนั่นแหละ นะก็จับเป็นสเปคคอดัด เนี่ยมาเนี่ยรอยเชื่อมเป็นไทเทเนียม หนึ่งจุดห้า เน้นความแข็งแรงครับนะเนี่ยลากมาเลยเนี่ยปั๊บ ตัวนี้ก็จะเป็น จำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ อันนี้จะเป็นภาษาหัวค้อนอ่าวัยรุ่นเขาเรียกหัวค้อนหัวค้อน จำไม่ได้หรอกว่ามันมาจากไหนแต่เป็นหัวค้อนแล้วกันเนี่ย อืมลั่นเป๊ะเน่ลั่นเป๊ะ เท้าหัวค้อนนี่เป็นโลโก้ตัวใหม่เดี๋ยวเสร็จแล้วฝากไว้นะอ้อมอกอ้อมใจวัยรุ่นป้ายเหลืองนะครับแม่ตัวนี้โคตรเท่สวยไม่สวยไงคอมเมนต์มา นี่ก็เป็นโชว่าแอเวอร์เทคคลิปที่แล้วดูแกนแกนทองแกนลุงไปแล้ว คลิปนี้มาดูเนี่ยคันนี้ก็จะ soft soft ลงหน่อยเป็นแกนดำเนี่ย แต่โฟกัสที่รอยตัดครับถ้าไม่เจ๋งจริงไม่กล้าหยิบมาใส่หรอกครับชกตัวหลายหมื่นกับเครื่องยนต์ซิ่งนี่นี่ อ่า โฟกัสเรื่องเครื่องยนต์เลยส่วนล้อก็ล้อหลังก็จะเป็นอย่างเงี้ยจุ๊บลมเขียวเป็นไง รถทิปล้อต้องลื่นนะจิโก้เนี่ยแอบดูสเตอร์นิดนึงในซอกในซอกนี่ในซอกดูข้อโซ่เอาเนี่ยดูข้อโซ่ว่า เห็นไหม ข้อโซ่มันจะโคตรจุ่มจิ๋มเลยเนี่ยอ่าสเตอร์สเตอร์โคตรเล็กอะ ครับก็เนี่ยมือลิงก็จะเป็น เค ที เอ็ม ตัวฮิต ชุดนี้ เนี่ยเป็นรถหนูเอง เน้นความ smooth smart smash อาจจะดูไม่เรียบร้อยใต้เบาะจะรุงรังนิดนึงก็เป็นฝาเขียว regulate มีไว้ทำไม มีไว้เพื่อความแม่นยำและ recheck เวลามันมีปัญหา นะครับเนี่ยเดี๋ยวต้องใส่ฝาครอบนี้ก่อนอันนี้มึงอย่าเพิ่งติเยอะอันนี้เสร็จแล้วอยากทำให้ดู เนี่ย regulate กล่องไฟ เอส สี่ กล่องเดิมครับ ที ซี หนึ่ง remap สไตล์ Hllsuphanburi ครับนี่มาปุ๊บ ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะรายละเอียดก็เป็นน็อตกึ่งมือเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีว่า เราจะไปเก็บน็อตที่ไหน ให้มัน smooth smart จน smash กว่านี้รถซิ่งอะครับตอนตอน test มันก็มีหลุดบ้างอะไรบ้าง นะเดี๋ยวไปเก็บใหม่หมดเลยให้มันเฟี้ยวๆเลย ฝั่งนี้จะเป็น pattern standard ครับคันเกียร์เกียร์โยงแท้ เอส อาร์ แล้วก็คันเกียร์ชุดนี้ก็จะเป็นฝา เอส สี่ ชุดไฟ เอส สี่ นะจะใส่ฝา เอส สาม เพื่อความ เพื่อความเรียบร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปอัพอัปเดตน็อตอีกทีเนี่ยมาดูดูมุมเครื่องยนต์เนี่ยนี่นี่นี่ เป็นไง ตั้งแต่ เอช ทู ได้ได้แรงม้า ศูนย์จุดห้า ตัวแน่นอน ก็แต่งรถเน้นความลงตัวครับก็นี่ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งรีวิวคร่าวๆแล้วกันว่า เครื่องยนต์ลูกโตครับ ถ้าเราวางแผนเครื่องยนต์ดีๆเลือกใช้ดีๆครับมันสามารถสร้าง จี พี เอส ได้เหมาะสมกับ ซี ซี เครื่องยนต์แน่นอนในสไตล์ของทุกวันเทคนิคการประกอบเนี่ยมันสำคัญมากอย่างเนี้ยแต่รถรุ่นนั้นเนี่ยทำมาก่อน เคยทำรีวิวไปแล้วทำมาก่อน ไปทริปมาแล้วนะครับแล้วแล้วหลังจากไปทริปในตัวรถผมเนี่ยขี่ไปอีกพันโลยังอยู่ได้เลย ฉะนั้นมันอยู่ที่การดูแลรักษาแล้วก็การวาง pattern เครื่องยนต์ครับนี่ก็ลูกโต นี่ก็ลูกโต เอออันนี้อันนี้จัดอะไรมาเลยและไอ้ที่นี่ขึ้นเขียงนี่ก็อีกลูกโตนะมาพามาดูทีเด็ดตัวเนี่ย รถคันนี้เขาว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน เนี่ย เนี่ย ให้ดูคร่าวๆเป็นน้ำจิ้มก่อนว่าจะขึ้นเขียงเป็นลูกอะไรคันนี้เป็นรถพี่ตั้มชุมพรที่อยู่ในสายประกวดเลยครับนะ ของนี่คืออย่างล้ำอันนี้เป็นปีสิบเงาแว็บ ให้ดูแค่นี้พอเอ๊ะดูกันสะบัดนี่ นี่แมกนีเซียมตัวติดรถนะจะใส่แบบจิ๊กโก๋จัด เออ คันนี้มันมี detail ที่จะมาโมเครื่องยนต์น่ะ นะครับอะไรจะท่วมๆเลยแต่ก็จะมาโมเครื่องยนต์แล้วสเต็ปลูกโตเหมือนกันแต่จะลูกอะไรฝากติดตามนี่รถเสียดิว ก็ดูดิ ขึ้นเกี่ยวลูกโตเหมือนกันทั้งคู่นี่กลับมาจากเป็นไทเทเนียมให้คู่ทั้งคู่นะ อ่ะ ครับก็ เดี๋ยวผมทำคลิปขี่แบบเต็มๆให้ดูอันนี้ดูคลิปแบบขี่แบบจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มไปก่อนเอาแบบไม่รุนแรงมากนะครับ ก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดอะไรก็ได้ที่มันติดตามกูได้เนี่ยช่องเฮงสุพรรณ TikTok และแฟนเพจนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำรถสวยๆเงี้ย รวมกับเทคโนโลยีเทคนิคการปรับแต่งเครื่องยนต์เนี่ย นะครับแล้วก็แนวคิดไอเดียการเลือกใช้ pattern ต่างๆ ของเวฟเนี่ย มาฝากเพื่อนๆกัน ถ้าใครอยากรู้อยากเรียนรู้ สิบสาม หลักเครื่องยนต์เทคนิคการยางฝาและเทคนิคการปรับจูน เฮงสุพรรณแนะนำเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี